สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเดิมครับพี่น้อง ที่พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ คือผมได้ทำพิธี ขอโชคลาภไอ้ไข่ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ งวดหน้าประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ครับ หลังจากไหว้พระสวดมนต์เป็นที่เรียบร้อย ก็เลยทำพิธีขอโชคลาภไอ้ไข่ เอาเลขเด็ดไอ้ไข่มาฝากครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีพิธีรีตองอะไรกันมากครับ รวบรัดตัดต่อเลยครับ ก็ตัดภาพมา ที่ไอ้ไข่ ชมเลขเด็ดกันเลยครับพี่น้อง ช่วงทำพิธีขอก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ ต้องสวดคาถาขอโชคขอลาภ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับพี่น้อง กลัวพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะรอนานครับ ก็เลย รวบรัดตัดตอนไม่ได้ถ่ายทำช่วงทำพิธีสวดมนต์ขอครับ ก็เลยตัดภาพมาที่ไอ้ไข่มาชมเลขเด็ดลุ้นเลขเด็ดกันเลยครับพี่น้อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ งวดนี้เอาใจพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ หลังจาก หลายๆวันที่ผ่านมาก็เดินสาย ไปหาถ่ายทำคลิปงานบุญต่างๆ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญ ให้ชมกันมา มากพอสมควรครับ คลิปนี้ก็เอาใจพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ก็เลยมาทำพิธีขอโชคลาภไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ ช่องมหา Chanel ก็เคยพูดอยู่เป็นประจำครับ ช่วงทำพิธีขอโชคลาภ ว่าช่องมหา Chanel มี เอฟ ซี สองกลุ่ม กลุ่มแรกที่ติดตามกันมายาวนานก็คือกลุ่มหวยนี่แหละครับพี่น้อง เอากันตรงๆครับ ไม่ต้องอ้อมค้อมครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มงานบุญต่างๆครับพี่น้อง งานบุญงานบวช ดนตรีสดรถแห่ ระยะหลังนี่ก็ไปถ่ายงานบุญต่างๆ รถแห่ ประเพณีต่างๆ มาให้รับชม อยู่หลายคลิปครับ ตอนนี้ก็มาเอาใจ เอฟ ซี เก่าๆครับ คอหวยครับที่ติดตามกันมายาวนาน ก็เลยมาทำพิธีขอเลขเด็ดไอ้ไข่เอามาฝากครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอามาฝากด้วยใจครับพี่น้อง เอามาฝากกันฟรีๆครับ ไม่มีเรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับ ถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านได้ครับ ไม่ว่ากันครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เผื่อพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านใด หรืออาจจะหลายๆท่านยังไม่มีเลขไปเสี่ยงโชคงวดหน้าประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ก็ลองเก็บเลขเด็ดไอ้ไข่องค์นี้ไปพิจารณาดูนะครับ ไม่แน่ครับพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง วันนี้จึงได้มาทำพิธีของไอ้ไข่ เอาเลขเด็ดมาฝากครับ เดี๋ยวลุ้นเลขเด็ดไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอาจจะตั้งกล้องมุมไกลสักหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอขยายภาพซูมภาพเข้ามาให้ชัดๆอีกสักหน่อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะได้เห็นเลขชัดๆครับเห็นชัดไหมครับพี่น้อง ตอนนี้ขยายมาใหญ่มากครับ ก็เห็นขึ้นมาแล้วสองตัวครับพี่น้อง ตามสายตาที่ผมดูนะครับ ในสายตาของผมนะครับ ตัวแรกเป็นเลขเจ็ด ตัวที่สองเป็นเลขแปดครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ตัวใหญ่ชัดมากครับพี่น้อง ลุ้นตัวที่สามกันต่อครับ พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆ ยังไม่ได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมหา Chanel ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมหา Chanel ด้วยนะครับ ช่องมหา Chanel จะได้มีกำลังใจนำเลขเด็ดมาฝากอยู่เรื่อยๆครับ กดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อช่องมหา Chanel ทำพิธีขอโชคลาภขอเลขเด็ด ที่ไหนก็แล้วแต่ มันก็จะได้แจ้งเตือน ส่งตรง มายังหน้าจอมือถือของท่าน ท่านก็จะได้รู้ได้เห็นก่อนใครและนำไปเสี่ยงโชคก่อนใคร โดยที่ท่านไม่ต้องออกไปแสวงหาเลขเด็ดที่ไหนครับ คอยรับเลขเด็ด จากการแจ้งเตือนส่งตรง จากช่องมหา Chanel ได้เลยนะครับ ช่องมหา Chanel ก็มีเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่เป็นประจำครับ แทบจะทุกงวดครับ เพิ่งเว้นไปงวดเดียวครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับไม่แน่ครับพี่น้องเพื่อจะโชคดีครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง ก็ลองเสี่ยงดูนะครับพี่น้อง ช่องมหา Chanel ก็ไม่ได้ชี้นำให้ท่านมางมงายซะทีเดียวครับพี่น้อง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็เสี่ยงพอกำลังของเราครับพี่น้อง เพื่อจะโชคดีครับ เอาแค่กำลังของเรานะครับอย่าไปเล่นเกินกำลังของเราครับ เราต้องเผื่อการผิดหวังมากครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง ถ้าสมหวังก็ดีไปครับ ถ้าไม่สมหวังก็จะผิดหวังครับพี่น้องก็อาจจะเสียใจ ผิดหวัง เอาแค่พอสนุกสนุกครับพี่น้อง ซื้อแค่พอเสี่ยงดวงพอกำลังของเรานะครับอย่าไปเล่นเกินกำลังนะครับพี่น้อง ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมาเชื่อหรือมาชอบกับเราได้ครับ ถ้าไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองครับพี่น้อง การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่มีใครรู้เลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง แต่ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมและติดตามช่องมหา Chanel อยู่ในขณะนี้ โชคดีทุกท่านนะครับ ลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันครับพี่น้อง เห็นเป็นเลขอะไรครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันหน่อยนะครับ เลขชัดมากครับพี่น้องตัวใหญ่มากครับ ขึ้นมาสามตัวเลขสวยครับพี่น้องในสายตาผมดูแล้ว สามตัวตรงๆก็ เจ็ด แปดหกครับพี่น้อง ลองตัดเล่นดูนะครับคู่ล่างคู่บน ไม่แน่ครับพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยตามที่พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรับชมนี่แหละครับ ก็ต้องขอจบคลิป ลาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วหลังหวยออกพบเจอกันใหม่นะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ